โครงการบำเพ็ญพระกุศลในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โครงการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID-19 ในชุมชนชาวไทย หน่วยบริการจังหวัดร้อยเอ็ด ณ อำเภอพนมไพร ด้วยศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงห่วงใยถึงสุขภาพของประชาชนชาวไทย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ COVID-19 และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2563 ได้พระราชทานโครงการบำเพ็ญพระกุศล โครงการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID-19 ในชุมชนชาวไทย โดยโปรดเกล้าให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ร่วมกับฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์ ออกหน่วยให้บริการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID-19 ให้กับอาสาสมัครผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 15,000 รายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้ได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการตรวจหาภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID-19 อีกทั้งเพื่อเพิ่มโอกาสการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อให้กับชุมชน และข้อมูลที่ได้ยังสามารถนำไปเป็นข้อบ่งชี้การดำเนินไปข้างหน้าของการระบาดในประเทศไทย และจะเป็นประโยชน์ต่อระบบสาธารณสุขในระดับนโยบายของชาติได้ในอนาคต ซึ่งโครงการมีพิธีเปิดหน่วยบริการในวันที่ 1 กันยายน 2563 ณ
อันดับหนึ่งเปิดหน่วยบริการโครงการตรวจ
ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้น 4 อาคาร 60 ปีจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลพนมไพร
ในศาสตราจารย์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
โดยนายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มอบหมายให้นายแพทย์วัชระเอี่ยมรัศมีกุล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมไพร เป็นประธานเปิดงาน มีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิสุทธิ์ล้ำเลิศทน รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารบุคลากรโรงพยาบาลพนมไพร คณะทำงานจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และประชาชนผู้ร่วมโครงการ ซึ่งอำเภอพนมไพรได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ที่ไม่เคยมีประวัติติดเชื้อ COVID-19 ในพื้นที่ 13 ตำบล จำนวนทั้งสิ้น 2,000 ราย แยกเป็น 5 กลุ่มอายุได้แก่ 20-29 ปี 30-39 ปี 40-49 ปี 50-59 ปี และ 60 ปีขึ้นไป โดยกำหนดแผนตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID-19 ในระหว่างวันที่ 1-11 กันยายน เป็นระยะเวลา 9 วัน โดยเว้นวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ ขั้นตอนบริการ ณ บริเวณชั้น 1 อาคาร 60 ปีจุฬาภรณ์ เป็นจุดลงทะเบียน รับเอกสารขั้นตอนบริการ ตรวจคัดกรองอุณหภูมิ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และวัดความดันโลหิต โดยโรงพยาบาลพนมไพรได้นำระบบ Smart Easy OPD ภายใต้การพัฒนา Smart Hospital มาปรับใช้ให้บริการ ในส่วนขั้นตอนบริการณบริเวณชั้น 4 เป็นจุดลงชื่อร่วมโครงการ เจาะเลือด สัมภาษณ์ข้อมูล และรับอาหารว่าง เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนบริการ ซึ่งทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่นาน และดำเนินการภายใต้มาตรการเฝ้าระวังป้องกัน COVID-19 โดยโครงการนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวอำเภอพนมไพรในทุกกลุ่มอายุเป็นอย่างดี และน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยถึงสุขภาพของประชาชน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ เป็น ให้เรารู้ถึงโรคโควิดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เครื่องมือก็ทันสมัยค่ะ <laughs> เยี่ยมทุกคน
ค่ะ รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากค่ะที่มีโครงการแบบนี้ค่ะ อยากให้มีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามา แล้วก็อยากรู้สึกอยากขอบคุณพระองค์ท่านด้วยค่ะ ที่ได้มีโครงการดีๆมาให้ จะได้แบบโล่งใจ ว่าตัวเองไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงค่ะ